อ่ะพี่วินช่วงนี้บินบ่อยมากแทบไม่ได้อยู่เมืองไทยเลย
ใช่ครับโอ้โห บินกระหน่ำมากเลยครับคือบินแบบว่าประเทศหนึ่งเสร็จอีเวนต์ปุ๊บบินต่อไปอีกประเทศหนึ่งเพื่อไปอีเวนต์เลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เดือนนี้ก็เป็นอีกเดือนหนึ่งที่บินเยอะมากๆหลายประเทศมากๆครับ
แล้วได้ไทม์ไลน์ของเราช่วงนี้คือทำงานต่างประเทศเป็นหลักเลยใช่ไหมฮะ
ส่วนใหญ่ครับเพราะด้วยด้วยความที่อีเวนต์ต่างประเทศค่อนข้างเยอะด้วยตอนนี้แล้วก็รวมถึงผมจะมีหนังด้วยที่เป็นของฟิลิปปินส์นะครับก็เลยต้องไปโปรโมทที่นู่นด้วยแล้วก็ไปทำคอนเทนต์ที่นู่นด้วยครับก็เลยบินบ่อย
เป็นไงฮะกับการทำงานที่แบบต้องเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมัน
เราตื่นเต้นนะเรารู้สึกว่าเหมือนแบบเวลาเราไปที่ใหม่ๆเรากลายเป็นแบบเหมือนแบบเด็กใหม่อยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่ที่นี่ก็อาจจะแบบคุ้นชินกับพี่ๆทุกคนแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาเราไปสถานที่ต่างประเทศไปประเทศใหม่ๆอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าแบบเออเราก็ต้องปรับตัวเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ย
อย่างเวลามันคนเขาจับตามองมากๆมันต้องทำหน้าไงหรือว่ามันต้อง
อืม
เวลาอยู่
ทำได้เลยเหรอ
เวลาวางตัววางตัววางตัว
ท่ามกลางเออ
ฮะ
วางตัว
กระแสแฟลช
เวลาวางตัว
วางตัว
ที่เราไม่คุ้นเคยอย่างเมืองไทยเราคุ้นเคยกระแสแฟลช
เราก็ยิ้มนิดนึงไว้ก่อนยิ้มแบบอย่าเยอะมากอะไรเงี้ยครับเพราะว่า
ลองสิลองสิลองสิเวลาไปเออ
อันไหนนะ test ซิเอาแสงแฟลชอ่ะเอามาจากอินโดนีเซีย
ประมาณนี้ขึ้นนิดนึงสองข้าง
เราก็ตลก
จริงๆกับแฟนคลับแต่ละประเทศที่เราไปเจอมันแตกต่างกันไหมวิน
ครับ ผมว่าก็ เรียกว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะแต่ละประเทศครับอย่างอย่างอย่างประเทศฟิลิปปินส์แล้วกันนะเพราะเพิ่งไปมาเองอะไรเงี้ยครับผมว่า energy เขาจะเยอะมากๆเขาจะมีความแบบ เสียงดังมากแบบว่า cheer up เราเยอะมากๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าอย่างประเทศเอ่อญี่ปุ่นเนี่ยครับเขาก็จะน่ารักมากจะเงียบจะนิ่งๆเชียร์เราเบาๆอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นแบบ culture อะไรพวกนี้มากกว่า
ช่วงที่ผ่านมาต้องทำอีเวนต์อะไรบ้างหนัง
มีไปหนังครับผมแล้วก็มีไปอีเวนต์ของ Tiffany มีของ Prada Beauty ครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่จะหนังเยอะเพราะว่าหนังจะต้องบินกลับแล้วก็บินไปเพราะว่าเรามีงานที่ไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็บินกลับไปใหม่ทำคอนเทนต์ไปโปรโมทหนังอะไรอย่างเงี้ยครับ
หนังนี่ขายกี่ประเทศอะ
ตอนนี้ที่ confirm ว่ามีสามประเทศครับก็จะมีฟิลิปปินส์มีสิงคโปร์แล้วก็มีไทยครับแต่ว่าเห็นว่าจะมีอีกหกประเทศที่เพิ่มขึ้นมาใช่
จริงๆในเรื่องสุขภาพเราต้อง fit and firm ต้องอัดวิตามินเยอะแค่ไหน
เออดูเลย
จริงๆก็ใช้เยอะมากเลยครับเพราะว่ารู้สึกว่าแบบเราเพลียมากเพราะเวลาจริงๆเราเหมือนแบบขึ้นเครื่องบินนะครับเหมือนเราได้นอนบนเครื่องบินก็จริงแต่ว่าพอเวลาเราลงมาเราก็ยังรู้สึกเพลียรู้สึกเหนื่อยนะอาจจะเป็นเรื่องของแรงกดอากาศข้างบนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็รู้สึกว่าเออเราก็ต้องรักษาสุขภาพเหมือนกัน
ก็คือกินมากระลองเพิ่มพลังเหรอ
เติมพลัง
อะไร
กินมากระลองเพิ่มพลัง
กินมากระลองเพิ่ม
<laughs> ประมาณนั้นครับเพราะว่ามันก็จะเป็นตัวที่ช่วยอะไรครับเนี่ย
มากระลอกเพิ่มพลัง
ไม่แต่ต้องเพิ่มพลังตัวเองยังไง
จริงๆคือเพิ่มพลังยังไงหมายถึงว่าแบบพักผ่อนยังไงใช่ไหมครับ
เออหมายถึงเวลาที่มันเออเวลาที่มันแบบ
ก็ก็บนเครื่องแล้วก็ไปถึงที่นู่นส่วนใหญ่ก็ถ้าว่างก็จะนอนที่โรงแรมอะไรอย่างเงี้ยครับของต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำงานเอง
นี่ถ้ามีวัน
แล้วก็
ถ้ามีวันว่างหนึ่งวันคือนอนอย่างเดียวเลย
ครับ อ๋อไม่นอน <laughs> ไม่ได้ได้นอนครับคือจริงๆทุกวันนี้ทำงานทุกวันเลยต่อให้ผมไม่ได้มีงานในวงการผมก็ต้องดูเรื่องของหลังบ้านที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยครับของร้านสุรีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำงานทุกวันเลย
เอ้ยอันนี้อย่างอย่างเราไปต่างประเทศเราจะดูยังไงเรื่องดูร้านหรือ
ใช่ ประชุมออนไลน์อะไรครับก็จะโทรศัพท์อยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยช่วงเวลาที่เราว่างขับรถหรือว่านั่งรถไปอีเวนต์ระหว่างนั้นเราก็จะใช้เวลาคุยโทรศัพท์ตลอดอะไรเงี้ยครับ
มีเก็บว่างสำหรับชีวิตตัวเองที่แบบสบายสบายมีบ้างไหมวิน
<laughs> ก็จะมีตอนแก่
เอา
โอ้เราเหนื่อยตอนนี้เราจะได้สบายตอน
เดี๋ยวนะคือทำงานเออ
ไม่ดูหน้าพี่อีทด้วย
นะ
ดูหน้าพี่อีทด้วย
<laughs> ตาพี่ลามากเลยตอนนี้ <laughs> ครับ
แปลว่าคือทำงานอัดช่วงนี้เพราะว่าแบบเพื่ออนาคตอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่หรอกก็คือตอนนี้เรารู้สึกว่าเราแบบยังมี passion มากๆเรายังอยากทำงานมากๆเรายังมีไฟในการทำงานเยอะมากๆเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราอยากทำใช้ช่วงเวลาตรงเนี้ยทำให้มันเต็มที่ให้มันสุดๆเลย
คือ ช่วงนี้ก็คือ ร่างกาย happy จิตใจ happy ไหมคะ
happy ครับ happy ครับสบายดีครับใช่สบายดี
อย่าง goal ของเรื่องงานเนี่ยสำหรับวินมัน ไต่ระดับขึ้นมาไม่อย่างอาอย่าง ตลอดเวลาที่ผ่านมาเวลาเขาจัดโผหรือจัดอะไรจะมีชื่อวินติดอยู่ตลอดเวลาอย่าง goal ของวินปีถัดไปถัดไปจะเป็นยังไง
อะไรนะครับ
goal goal เป้าหมายต่อไปเป้าหมายถัดไป
โอ้อ๋อเป้าหมาย อ๋อเป้าหมายถัดไปก็คือจริงๆถ้าในวงการเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอยากจะร่วมงานกับศิลปินต่างประเทศมากยิ่งขึ้นอยากจะร่วมงานกับต่างประเทศมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ก็เหมือนเป็น gateway ที่จะทำให้ตัวผมเองด้วยแล้วก็วงการบันเทิงไทยด้วยที่จะมีมีแรงผลักดันที่จะไปต่างประเทศให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้จะเห็นเป้าหมายของวินคือนักแสดงศิลปิน ไปไปทางทิศทางไหนมากกว่ากัน
ใช่ เออจริงๆผมว่าทั้งสองทางนะผมรู้สึกว่าผมก็ยังรักทั้งการแสดงแล้วก็รักทั้งการร้องเพลงด้วยก็รู้สึกว่าอยากอยากทำทั้งสองอย่าง
อืม
ใช่
แต่สายแฟชั่นเราก็ไม่แผ่วเลยนะ
ครับผมเพราะว่าเราเป็น บี เอ Prada
อ๋อ
เราก็แวะขายของนิดนึงใช่
อ๋อ
อย่างสายวาไรตี้พี่วินก็ออกรายการวาไรตี้คนก็ชอบเยอะจะมีโอกาสเป็นพิธีกรหรืออะไรอย่างงี้
<laughs> ใช่ โอ้พิธีกรน่าจะไกลตัวผมมากๆเลยครับแต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันต้องรอดูอนาคตใช่ครับ
อ่ะเร็วๆนี้มีกระแสข่าว
ขออนุญาตถามเมื่อวานเมื่อวาน
เออ
ครับ
เออพี่
พี่บายเพื่อนเราเพื่อนเรา
เออพี่ไบพี่ไบร์ท
ครับ
เออ
บอก
เป็นไงบ้าง
เออเขาดูมีความสุขมาก
ครับ
ดีได้
นะคะ
ครับก็จริงๆก็ เขามีความสุขผมก็มีความสุขผมก็ยินดีกับเขาด้วยครับผมก็ก็ดีใจกับเขาครับ
จริงๆพี่วินรู้รู้รู้มาก่อนไหม
จริงๆเราไม่ได้คือตั้งแต่ที่เหมือนเขาไม่ได้อยู่ในค่ายครับก็เหมือนแบบแยกไม่ได้ค่อยได้เจอกันเลยน้อยมากๆผมบินบ่อยด้วยผมทำงานเยอะมากๆต่างไปต่างประเทศเยอะมากๆอะไรเงี้ยก็คุยกันน้อยมากๆอะไร
อ่าอ่า
อ่า
เงี้ยครับใช่
แต่พี่วินก็รู้จักแม่แม่ใช่ไหม
ใช่ใช่รู้จักครับรู้จักเพราะ
อืม
ก็ร่วมงานกันตอนตั้งกู
ว่าถ่ายซีรีส์ด้วยกันใช่ตั้งนานแล้วครับใช่แล้วก็มีโอกาสได้ทำงานด้วยกันเหมือนกัน
อืม
มีมีโอกาสไลน์ไปแสดงความยินดียัง
ครับใช่ โอ้ยไม่ไม่ได้ขนาดนั้นเลยครับไม่ได้ไม่ได้
ไม่แต่ว่า
ไป
ขนาดนั้น
ไม่เห็นแซวมีคนเห็นไปกดหัวใจให้
แซวไปอะไรเงี้ย
ไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้ขนาดนั้นครับ
เขา
เขากลายเป็นพ่อหนุ่ม
ก็ก็แค่เห็นรู้สึกว่าเออเขาเขามีความสุขเราก็ดีใจกับเขาเท่านั้นเลยครับ
อืม
อืม บอกว่าเห็นเห็นไปกดหัวใจให้เขาด้วยตอนเขาโพสต์
ก็ เออ
ก็ก็ดีใจกับเขาไงก็เลยรู้สึกว่าเออโอเคก็เหมือนเป็นแบบเขาคอย
อ่า
support เขาเสมอครับ
อืม
เห็นโหมดคุณข้างรักของเขาแล้วเป็นไงบ้าง
<laughs>
เออให้เขาสัมภาษณ์เลย
ผมจะต้องเป็นยังไงอ่ะผมก็เป็นผมเหมือนเดิมเนี่ยตอนนี้
ไม่ใช่พอเราเห็นเขา
จริงๆพอเขาเห็นเออหมด
<laughs> ครับ
ว่าเราเห็น
ข้างรักอ่ะ
อืม
ว่าเขาเป็นแบบ
มันแตกต่างจากคนที่รู้จักมั้ย
ก็ อืมผมว่าไม่อะผมอยู่กับเขาจนรู้อยู่แล้วว่าหมายถึงว่าแบบเขานิสัยเป็นยังไงเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ดีใจกับเขาแหละคือหมายถึงว่าคนไม่ว่าใครก็ตามที่มีความสุขเราเห็นเขามีความสุขเราก็เราก็เราก็รู้สึกว่ามีความสุขกับเขาไปด้วยใช่
ตอนนี้ก็คือพี่วินก็ทำงานใช่ไหม
ได้ทำงานเต็มที่ครับยังไงก็ฝากร้านมาการองด้วยนะครับ
เออครับ
นะครับผมตอนนี้ก็มีมีสิบเอ็ดสาขาแล้วนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
โอ้ยถ้าอย่างนี้ต้องมีเสื้อแล้วมั้งคอลเลคชันใหม่
เออ
เอ้ย
อ่ะ
ใช่
เสื้อแบรนด์เวเลนเหรอครับผมก็เดี๋ยวพอดีจะออกคอลเลกชันใหม่ด้วยนะครับเป็น home collection ฝากด้วยนะครับ
อ่ะ
<laughs>
อ่ะโอเคขอบคุณจาวิน
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
อ่ะที่จะถามอะไรถามถามที่ถามเรื่องถามส่วนตัว
ถามว่า